นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วก็โอ้เยอะอ่ะ เยอะมากเนี่ยมีข้าวผัดก็มีนะคะก็89 บาท ข้าวผัดคุณผู้ชม89 บาทข้าว ผัดขี้เมาราดข้าวก็89 บาทผัดกะเพราราดข้าวก็89 บาทให้เยอะด้วยแล้วก็ผัดพริก แกงราดข้าวก็89 บาท ผัดน้ำมันหอยราดข้าวนะคะ ก็89 บาท ข้าวไข่เจียวก็89 บาทคือว่าคุณโทนี่แบบให้89หมดอ่ะบางอันก็ขาดทุนก็ให้ลูกน้องมีงานทำให้คนไทยได้กินของถูกๆมีคุณภาพเนี่ยดูสิเนี่ยมาได้โทนี่ผับแอนด์รีสอร์ทสะอาดคุณแม่การันตีฝุ่นสักเม็ดก็ไม่มีฟิตเนสของคุณโทนี่อยู่สี่แยกฉันก็บอกอุ้ยฝุ่นก็เถอะแต่เมื่อกี้ฉันเดินเข้ามาสะอาดเครื่องออกกำลังกายสะอาดไม่มีฝุ่นจับแม้แต่เม็ดเดียวพื้นนี่สะอาดไม่มีฝุ่นจับแม้แต่เม็ดเดียวเลยฉันตื่นเต้นมากเลยว่าคุณโทนี่เขาอะมีพนักงานที่ดีอะที่แบบดูแลนะดูแลความสะอาดดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยอะดีมากๆเลยค่ะนี่ขนาดก๋วยเตี๋ยวราดหน้าก็มีนะคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วสุกี้ก็มีผัดไทยก็มีเส้นหมี่มาม่า นะฮะน้ำแห้งมีหมดเลยแล้วก็ข้าวมันไก่ยังมีอ่ะโอ้โห พี่พันไม่ให้คนอื่นทำมาหากินเลยขายข้าวมันไก่ด้วยมันทำยากนะ คือข้าวมันไก่ไม่ได้เรื่องง่ายนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจะต้องนึ่งข้าวมันไก่จะต้องมีใส่น้ำมันใส่กระเทียมเจียวอะไรมันเป็นอะไรที่มันทำยากมากมันไม่ได้เหมือนกับผัดกับข้าวเนาะแล้วก็ผัดกับข้าวแล้วก็ข้าวแยกต่างหากแต่ข้าวมันไก่ไม่ใช่ง่ายนะแล้วไหนจะน้ำจิ้มข้าวมันไก่อีกอะโอ้โหสุดยอดเลยพี่คือแบบมี200กว่าเมนูจริงๆนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าคุณแม่ไม่สามารถจะสั่งทั้งหมดมาได้เพราะว่ามันจะเสียเวลาคุณผู้ชมในการดูเพราะว่านี่มาตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมบอกว่าคุณแม่ขาไปรีวิวหน่อยหนูอยากจะดูว่าคุณโทนี่โกหกหรือเปล่า89 บาทมันมีจริงเหรอในผับเกิดมายังไม่เคยเจอก็มีนี่แล้วไง โทนี่ผับแอนด์รีสอร์ทมีคนเดียวในพัทยาแหละโทนี่พัทยาอีตาคนนั้นน่ะ ใส่เสื้อแดงๆกอดอกแหละ ขายแบบไม่เอากำไร มาเลยมาตรงนี้เลยมาโชว์ตรงนี้เลยลูกคนสวยมาโชว์เลย เนี่ยเขาอนามัยถึงขนาดมาส่งนี่นะ ที่ใส่อะไรนี้ไม่ใช่เหรอกลัวพนักงานขโมยกิน <laughs> อะไรนะลูกลาบหมูทอด89 บาทอุ้ยให้ผักเยอะอ่ะกินผักก็อิ่มแล้วอ่ะเธอ อุ้ยตายเลยเธอไปบอกกุ๊กบอกว่าใส่ผักน้อยๆหน่อย เสียดาย เนี่ยดูสิดูเขาใส่ผักมาเนี่ยบ้าจี้ตามเจ้านายไง เนี่ยแต่คนใส่เสื้อแดงข้างหลังดิฉันนี่แหละค่ะ เศรษฐีหมื่นล้านใส่เสื้อแดงกอดอกอ่ะคนในพัทยาเห็นหมดแหละเพราะสี่แยกพัทยาคนรถผ่านวันหนึ่งเป็นหมื่นหมื่นคันนะไอเห็นเนี่ยกอดอกอยู่ตรงเนี้ย20 ปีรูปนี้ใช่ไหมพี่
ครับผม
ใช้รูปนี้ตลอดเลย20 ปี
อันนี้รูปปัจจุบันครับ
อ๋อนี่รูปปัจจุบันเหรอแล้วรูปก่อนนั้นคงจะหล่อกว่านี้ใช่ไหม หนุ่มกว่านี้ <laughs> นี่รูปปัจจุบันนะมีคนเขาบอกว่านี่ทำไมโทนี่อ่ะเขา67แล้วอ่ะเขายังดูหนุ่มหล่อทำไมแม่อ่อนกว่าเขา2 ปีทำไมแม่ดูแก่ๆตอแหล เขาใช้แอปเขาไม่ได้ใช้แอปของจริงเขาใช้แอปใช่ไหมพี่
ไม่ครับ ของจริงครับ
เอ้ยเดี๋ยวต้องให้คุณโทนี่ขึ้นเงินเดือนให้นี่
ของจริงครับ
แบบ นี่ให้คุณผู้ชมดูเลยว่าอาหารทุกอย่างของเขาเนี่ย กุ๊กเก่งเนาะกุ๊กที่ทำเก่งมากนะพี่
ครับผม
เอามาจากโรงแรมหรือว่าอะไร
ครับผมรับจากโรงแรมครับ
เหรอเพราะว่าโรงแรมถูกมากนะ450อ่ะ ถูกมากเลยมีแอร์หรือเปล่า450
มีแอร์มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีครบครับ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีครบเลยนะแล้วอยู่ตรงทำเลที่มันดีที่สุดในพัทยาคือสี่แยกพัทยาสายใต้นะคะเดินไป Walking Street ทะเลอยู่ตรงนี้เอง500 เมตรนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าอยู่ในป่าในเขานะ คือคุณผู้ชมพักที่โทนี่แกนปุ๊บสามารถเดินไปเที่ยว Walking Street เดินมาเที่ยวผับออกกำลังกายฟิตเนส20 บาทมาเที่ยวผับ89 บาทมีเครื่องดื่มเงิน200ได้เลย ดื่มได้เลยเข้ามามีเงิน200เพราะว่าอันนี้คุณโทนี่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้คนไทยทั้งประเทศได้เที่ยวนะคะมาเที่ยวที่นี่ทั้งประเทศมาได้เลยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า